สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี พอตอของลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ ไปฟังจากหลายๆข่าวมานะคะ เอฟ ซี รับไม่ได้กับอีปากดำนี่จริงๆเลย มึงคิดได้ยังไงวะกูถามมึงหน่อยสิ ที่มึงจะให้พาน้องแอดมินน้อยเนี่ย ขึ้นไปบนเขา โดยที่เอากล้องเนี่ยใส่ตัวไปด้วย แล้วลองให้ขึ้นไปเด็กอายุแค่สองขวบเองนะอีเวน ชีวิตมึงมันแค่นี้จริงๆเหรอ สิ่งที่มึงคิดความชั่วความร้ายเนี่ย มึงเห็นลุงพลเนี่ย แตะต้องตัวเด็กคนไหนไม่ได้ มึงต้องพยายามคิดถึงเรื่องเลวๆร้ายๆให้กับคนอื่นเขาอะให้กับลุงพลเนี่ย ถามหน่อยสิ ฮะ กูถามตัวมึงหน่อย มึงเคยขึ้นไปหาลูกมึงไหม คือทุกคนเขามีคำถามคำนี้คำเดียวอยู่แล้วเนี่ย มึงก็บอกว่ามึงขึ้นไป แต่กูแปลกใจว่าทำไมมึงถึงได้แอบขึ้นไปขึ้นล่ะ ทำไมมึงไม่ขึ้นไปพร้อมผู้ใหญ่ที่เขาขึ้นไปค้นหาเด็กกันน่ะ กูถามมึงหน่อยสิ เอาจากใจจริงๆเลยนะ ทำไมมึงไม่ขึ้นไปพร้อมกับเขา แล้วทำไมมึงต้องแอบขึ้นไป แล้วมึงก็แอบไปถ่ายรูปตรงจุดที่เกิดเหตุ ถ่ายตรงโคนต้นไม้ใหญ่ที่น้องเสียชีวิตวะ กูถามหน่อยสิ แล้วถ่ายรูปนะคะ เอฟ ซี ยิ้มปากบานยิ้มหน้าละลื่นเลยนะคะ ไม่มีความสลดใจไม่มีความเศร้าใจเลยนะคะ แค่ลุงพลร้องไห้แค่นี้ก็ว่าลุงพล action acting แต่ตัวมันน่ะถามตัวมันสักคำไหมพ่อกับแม่มันเคยร้องไห้ไหมไม่มี ไม่เคยเสียน้ำตาให้เด็กน้อยคนนี้เลย ให้น้องผลไม้เลย ไม่มี หลายหลายสิ่งหลายหลายอย่าง คือมึงไม่ต้องมาพูดว่า ให้ลุงพลเนี่ยเออลองพาเด็กขึ้นไป มึงต้องการพูดอย่างนี้ใช่ไหม ให้ลุงพลเนี่ยลองพาเด็กขึ้นไปสินะ แล้วก็มีการใส่กล้องติดตัวเด็กไปด้วย น้องแอดมินน้อยเนี่ย ลองลองให้น้องแอดมินน้อยขึ้นเขาดูสิ ถูกไหม มันพูดแบบนี้นะคะ เอฟ ซี กูถามหน่อย ไม่ว่าจะเป็นเด็ก น้องแอดมินน้อยขึ้นไปภูเขา มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกของมึง เพราะเรื่องมันจบไปแล้ว คดีความกำลังดำเนินการอยู่ อย่าเปรียบ ถ้าตัวเองทำไม่ได้ ตัวเองก็ไม่ต้องไปเปรียบ ไม่ต้องไปบอกว่า เอ้ยน้องแอดมินต้องขึ้นไปนะ ลองปล่อยให้น้องแอดมินน้อยสองขวบขึ้นไปบนภูเขาดูซิ จะเดินขึ้นไปได้ไหม แล้วก็ให้เอากล้องเนี่ยติดตัวเด็กไปด้วย สมองมึงคิดเหมือนคนปัญญาอ่อน คือแบบไหวไหมอะถามหน่อยสิ อาการเริ่มแบบมันมันมันออกจนเกินไป เอฟ ซี แต่ต้องถามว่าไหวไหม พฤติกรรมมึงเนี่ยเร็วๆร้ายๆเนี่ยมันยิ่งออกมาให้คนอื่น ประจานให้คนอื่นรู้ทั่วโลก มึงทั้งสองตัวนั่นแหละทั้งพี่ทั้งน้องอะ ทำอะไรให้กับสังคมดีๆบ้าง เป็นแม่ผู้สูญเสียต้องทำในสิ่งที่ดี ให้คนอื่นเขารักสิ ไม่มี มากระแนะกระแหน แล้วก็นะ มากระแนะกระแหนจำเลย ใส่ร้ายป้ายสีจำเลย เมื่อก่อนไม่ได้เป็นจำเลย เดี๋ยวนี้ใส่ร้ายป้ายสีจนเป็นจำเลยสังคมไปแล้ว กูถามว่าถ้าลุงพลเนี่ย ถูกยกฟ้องเนี่ย มึงจะให้อะไรเขา มึงจะทำอะไรให้เขา มึงจะไปทำอะไรให้เขาดีขึ้นวะ กูถามหน่อย มึงจะช่วยเขาไหม มึงจะขอโทษเขาไหม กูถามแค่เนี้ย นะ แล้วก็เด็กน้อยทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นร้อยคนสิบคนเนี่ย มึงไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่าให้เด็กคนนั้นเด็กคนนี้ลองขึ้นเขาดู แม้กระทั่งตัวมึงเอง ตัวมึงยังไม่ขึ้นเลย ควาย ตัวมึงขึ้นเขาไหม ไม่เคยนะ เอฟ ซี นะ แล้วบอกว่าขึ้นเขาไม่ได้ เขามันสูงเกินไป ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเป็นลม นู่นนี่นั่น อ้างสารพัดสารเพ แล้วก็แพ็คกระเป๋า รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง เอาเอก เอาผลไม้ เอาชุด เอาอะไร รองทงรองเท้ายัดใส่กระเป๋า เพื่อที่จะใส่ร้ายป้ายสีชัยพลวิภา ก็ให้ชัยพลวิภาขึ้นไปตามหาลูกของมัน ทั้งๆที่ตัวของมันเนี่ยนั่งรับบริจาคอยู่ข้างล่าง ใส่ชุดขาว ทำเป็นออดอ้อน ทำเป็นเจ้า เจ้าน้ำตา นู่นนี่นั่น สารพัดมองเห็นภาพทุกอย่างอะ เอฟ ซี คือ คือแบบผู้หญิงอะไรไม่รู้นะ ทำไมสตอได้ขนาดนี้บอกตรง สตอแล้วสร้างเรื่องเก่ง ออกมานั่งด่าเขา ออกมานั่งวิพากษ์วิจารณ์เขาเนี่ย หน้าตาละลื่นมาก หน้าตาแบบว่า โอ้โห คือแบบไม่สลดอ่ะ เอฟ ซี คือไม่เห็นใจอ่ะ ถ้าเรานะเป็นคนไทยทั่วโลกนะ ไม่มีใครเขาเห็นใจหรอกหน้าตาแบบเนี้ย นะ บอกตรงเลย ถามว่าทำไมทุกคนเขาเห็นใจลุงพล เอฟ ซี ทุกคนทำไมถึงเห็นใจลุงพล ก็เพราะแบบนี้นี่ไงคะ เอฟ ซี ลุงพลถูกใส่ร้ายทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเขาไม่ถูกใส่ร้ายเนี่ย เขาโดนจับแล้ว มันจะต้องมีประเด็นอะไรสักอย่างเนี่ย ที่ให้มันผิดเพี้ยนว่าเขาก็ทำจริงๆ อันนี้มันไม่เลยอ่ะ ถูกใส่ร้าย และมันมีการออกมาพูดนะ จำได้นะ คลิปของมันนะ เอฟ ซี ไม่รู้มันลบไปหรือยัง มันบอกว่าตำรวจสั่งให้มันชี้เป้าไปหาลุงพล นี่มันพูดเองนะคะ ไม่ได้มีหมาตัวไหนพูดเลยสักคนหนึ่งนะ มันพูดเองหมดทุกอย่าง ว่าให้เล็งเป้าไปที่ลุงพลเป็นไงล่ะ พอเล็งไปแล้วเป็นไง มึงกลับไม่ได้สิ ขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้ มึงก็ต้องเล่นต่อ ตอนนี้เล่นเป็นไง มึงยิ่งเล่น มึงยิ่งตกเหว กูจะบอกให้ ปากดำ มึงยิ่งเล่นยิ่งตกเหว นะแล้วเรื่องแอดมินน้อยเนี่ยนะหุบปากแล้วก็ไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปบอกว่าเอ้ย มึงลองให้แอดมินน้อยเนี่ยขึ้นไปบนเขาดูแล้วมึงติดกล้องดูซิ นะติดกล้องดูซิว่าน้องคนนี้เนี่ยจะเดินขึ้นเขาได้ไหมคือใครมาอยู่เคียงข้างลุงพลไม่ว่าลุงพลจะรักเด็กคนไหนเนี่ยอีนี่เกิดอาการหมดนะคะ เอฟ ซี มันคงจะวาดภาพถึงน้องผลไม้ว่าน้องผลไม้เนี่ย นะมันใส่ร้ายไปแล้วไงมันใส่ร้ายไปแล้วไงมันก็เลยพยายามจะใส่ร้ายอีกนะคะใส่ร้ายให้ลุงพลมีความผิดได้กับเด็กน้อยคนนี้พยายามสร้างเรื่องสร้างกระแส ให้ตีกลับ นะคะทำเป็นแบบโอ้โห ทำไม เอาตรงๆนะ เอฟ ซี เกิดมาไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนใจร้ายใจดำขนาดนี้เลย ทำได้ทุกอย่างนะคะพอกันนะคะสองคนพี่น้องไอ้หน้ากระหลอยหมอยอีกตัวหนึ่งนะคะ อียานอีกตัวหนึ่งนะคะพวกนี้มันสารเลวรวมตัวกันเอาจริงๆค่ะ เอฟ ซี เห็นไหมคะดูมันไปลำดิ นะมันด่าลุงพลด่าป้าแตนไอ้หน้ากระลอยหมอยน่ะ ด่าลุงพลด่าป้าแตนด่าองค์ปู่ปริจิตของเราแล้วผลสุดท้ายเป็นยังไง มันก็มาลำเยิบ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 เหมือนผีเหมือนผีที่ตายซากแล้วเนี่ยมาลำเหมือนกองก๋อยอะ เอฟ ซี เคยเห็นกองก๋อยไหมออกมานั่งลำไม่ไม่รู้จักอับจากอายเขาเพราะอะไรรู้ไหมคือมันด่าเขาไปเยอะแล้วสิ่งที่มันทำเนี่ยมันทำเลียนแบบลุงพลหมดทุกอย่างเลย นะคะมันเลียนแบบทุกอย่างเลยลำเหมือนกันแต่ว่าการลำเหมือนแบบว่าโอ้โหฝึกมาล้านปีมันก็คงลำไม่ได้หรอกนะโอ้โหกองก๋อยกองก๋อยโอ้ยน่าเกลียดมากเลยเห็นสภาพมันลำแม่ เอฟ ซี โอ้โหขำอะ เคยเห็นผีตายซากไหมคะนั่นแหละเหมือนนั่นแหละนะด่าเขาว่าอีเหนาเป็นเองด่าเขาทุกอย่างทุกเรื่องแต่ทำเองหมดเลยเห็นไหมคะ นี่ขนาดน้องแอดมินน้อยเนี่ยเขาฉลาดมากเลยนะ นะฉลาดมากเป็นเด็กที่น่ารักแล้วเป็นเด็กที่เก่งอ่ะ ขนาดจะเข้านอนยังเรียก ลุงพล ลุงพลนอนยัง ลุงพลนอนยังเห็นไหมเด็กเขาน่ารักขนาดไหน เอฟ ซี นะอีปากดำอิจฉาเด็กก็เลยออกมาบอกว่ามึงลองให้น้องแอดมินน้อยเนี่ยขึ้นไปบนเขาแล้วก็เอาติดกล้องสิว่าจะเป็นยังไง นะคะ นะเออแล้วจะว่าจะเหมือนไอ้ลูกสาวมันหรือเปล่า นี่คือคิดได้ยังไงอ่ะงงอ่ะ เอฟ ซี คือคนเราอ่ะน้องผลไม้เนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย มึงอ่ะยังไม่เคยทำความ ให้ให้น้องเนี่ย น้องที่เสียชีวิตไปเนี่ยมีความสุขเลยอ่ะ แม้กระทั่งรดน้ำศพมึงก็ยังไม่เคยรดมึงทั้งสองตัวมึงอ่ะ นะ นะ เออใช่ไหมคะพ่อกับแม่ไม่เคยรดน้ำศพเนาะลูกของตัวเอง ถูกไหม เอฟ ซี แล้วไม่เคยขึ้นไปหา แต่ว่าแอบขึ้นไปหา จำได้อยู่คำหนึ่งนะคะ จำได้อยู่คำหนึ่งที่อีพ่อมันไปพูดกับชาวบ้านว่า น้องเคยขึ้นไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่กลับลงมาได้ แต่คราวนี้อ่ะขึ้นไปแล้วกลับลงมาไม่ได้ นี่ไงคะ เด็กเขาเล่นอยู่กับหมา เขาก็ต้องวิ่งตามหมาขึ้นไป แล้วมันไม่มีจุดอะไรเลย แม้กระทั่งเอาลุงพลเนี่ยไปตรวจภายในเนี่ย นะ มันบอกว่าลุงพลกระทำชำเรา ลุงพลได้ตรวจภายในเรียบร้อยแล้ว ตรวจทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ไม่มีแม้แต่อะไรเลย นะคะ ไม่มีแม้แต่สเปิร์มหรือว่าอสุจิหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันติดค้างคาอยู่ไม่มี น้องไม่ได้ถูกกระทำชำเรานะคะ แต่อีเวนนี่นะคิดได้แค่เรื่องเดียวนั่นแหละ ไม่รู้จะพูดคำไหนนะคะ เอฟ ซี รับมันไม่ได้ นะคะ ก็นั่นแหละ เวรกรรมนะคะ ไอ้น้องอีกตัวหนึ่งไอ้น้องตัวแสบมันอีกตัวหนึ่งนะคะ เคยขึ้นเขาไหมถามมันดูสิ นั่ง โอ้ยเครื่องบินไปทางโน้นโอ้ยผู้ร้ายตอนนี้ผู้ร้ายเห็นเครื่องบินแล้ว ตอนนี้ผู้ร้ายเห็นเครื่องบินแล้วข้ามไปอีกเขาหนึ่งอีกควาย โอ้ย งึดหลายนะคะ เอฟ ซี สองตัวเนี้ยบอกตรงเลยรับไม่ได้ แต่เช้าเลย